วันนี้เรามาติดตามเหรียญมีมอย่างชิบะแล้วก็ตัวของ PEPE บ้างนะครับ ข่าวค่อนข้างน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
Coin Moon.
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญอย่าง SHIBA INU ด้วยกัน เนื่องจาก SHIBA INU นะครับ เราก็มีข่าวนะครับ ชุดหนึ่งแล้วก็ PEPE นี่ชุดหนึ่งอ่ะมาติดตามส่วนของชิบะ ชิบะตอนนี้นะครับ มาตรฐานลดลงมาแล้วจาก CertiK นะครับ ลดความปลอดภัยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ เราก็มีการแจ้งอยู่ในชิป บี พี พี ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เรื่องความปลอดภัยของคะแนนของชิปนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็อ่าเขาก็จะมีการจัดอันดับเนาะ CertiK นะครับ เอ เอ เนี่ยน่าจะอยู่ในเกือบดีที่สุดแล้วนะครับ และตอนนี้มากกว่า เอ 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 นะครับที่เคยมีมานะครับ ก็หมายความว่าอันดับ A สามตัวเนี่ยถือว่าสูญเสียคะแนนค่อนข้างเยอะนะใน CertiK ก็คือเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของชิบะสวอปเนี่ยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับราคาไอ้คะแนนมันถึงได้ตกนะครับ ก็หวังว่าเขาจะมีการอัพนะครับตัวของ CertiK ขึ้นไปด้วย มาข่าวที่สองกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของราคาชิบะนี่แหละนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ exponential นะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ และ ห้าสิบ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นกราฟ อาร์ เอส ไอ นะครับ ของกราฟรายสี่ชั่วโมงนะครับ น่าสนใจมากนะ เขาบอกว่าแนวต้านจริงๆของชิบะเนี่ยจะต้องเพิ่มให้ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพัน ให้ได้นะครับ นี่เป็นจุดที่ต้องต้องทำให้ได้ เพราะชิบะเสียมูลค่าไปเยอะมากๆ ในช่วงที่ราคาบิตคอยน์ร่วงนะครับ แล้วชิบะไม่ได้ทำราคาดีขึ้นไปเท่าไหร่ และเมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วที่ราคาชิบะนะครับ มีการเพิ่มขึ้นหนึ่งในนั้นคือ Ethereum นะครับ ดังนั้นผมบอกเลยว่าปีนี้ชิบะนะ ก็มีคนพยากรณ์นะฮะว่าชิบะเนี่ยราคาจะถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยต้องดูทางอเมริกาด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าชิบะเนี่ยมันอยู่ทางอเมริกานะครับ เหรียญเนี้ย ถ้าเกิดสภาวะเศรษฐกิจของอเมริกานะครับ ส่งผลต่อเหรียญของ Ethereum เช่นแบบมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วชิบะเนี่ยไม่ได้โดนกาวโดยตรงจากอีลอน มัสก์เนี่ย ผมว่าลำบากนะนะครับ ถ้าเกิดมันจะให้ขึ้นจริงๆ คือ วาฬข้างบนเนี่ยเขาต้องปล่อยผ่านจริงๆ อันเนี้ยถึงจะเป็นการขึ้นได้นะครับ วิธีอื่นไม่มีเลย ผมบอกเลย เหรียญอะไรที่อยู่อเมริกาณขณะนี้ ผมยังมองเห็นความสว่างไม่เจอ นะครับ ได้แต่มีการกาวระยะสั้น ถ้าเกิดเทียบกับ PEPE เนี่ยพอเป็นไปได้ ฉะนั้นนะครับ เรามาดูฝั่งของ PEPE ด้วยกันนะครับ ผมถึงได้บอกว่าปีนี้เชียร์ชิบะไม่ขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นโบนเนี่ยพอได้ นะครับ เพราะโบนเนี่ยมูลค่าเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่า นะครับ ตัวของโบนนะนะ นะครับ คือมูลค่ามัน มันยังอัพต่อไปได้ นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ PEPE แล้วก็ FLOKI แต่วันนี้ FLOKI ไม่มีข่าว แต่ FLOKI เนี่ยพอเป็นไปได้ อุปทานมันน้อยด้วย นะครับ ใกล้เคียงกับลูน่าเลยคือ เก้า ล้านล้าน นะครับ ถ้าเกิดราคามันจะไป ลดเหลือ ศูนย์ สักหนึ่งตัวเนี่ยพอเป็นไปได้ นะครับ ก็ต้องดู Market Cap ของ Bitcoin ซึ่ง ต้องฝากความหวังให้กับทางพี่จีนเขาแล้วนะปีนี้ ว่าเขาจะปั้น Bitcoin ไปเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่า FLOKI เนี่ยถึงแม้ว่า รูปแบบยังเป็นของอีลอน มัสก์นะครับ แล้วก็จะมีการกล่าวเรื่องของ Twitter แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า เขาจะเจาะตลาดไปทางเอเชีย เขาจะใช้ซอสตรงไหนนะครับของตลาดเอเชียที่จะดึงเม็ดเงินเข้ามาในตัวของ FLOKI จะทำให้คนจีนนะครับ หรือว่าคนที่อยู่ทางฝั่งของเอเชีย ที่ได้รับอิทธิพลจากฮ่องกงหับเนี่ย มีความสนใจ FLOKI ขนาดไหน ผมอยากรู้ตรงนี้จริงๆนะของอีลอน มัสก์ ส่วน PEPE นะครับ ตอนนี้ค่านิยมหรือความเคลื่อนไหวอะไรมันลดลง แต่ผมก็เห็นนะว่า ฐานนะ ค่ามัธยฐานของ PEPE นะครับ คือมันค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆตาม Bitcoin นะครับ ตามฐานต่ำนะครับ ก็หวังแค่ว่า Bitcoin อย่าโดนทุบแล้วกัน นะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า PEPE มันจะทนได้หรือเปล่า ถ้าเกิด Bitcoin โดนทุบ แล้วเหรียญอื่นๆด้วยนะ ที่เป็นเหรียญ Altcoin นะครับ ฉะนั้น PEPE เนี่ย สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในช่วงวันเสาร์ มีการขึ้นครั้งใหญ่ที่ สามสิบสองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือว่าถึงแม้ว่า ช่วงนี้ PEPE จะติดบัญชีแดง นะครับ คนเลิกสนใจมากขึ้น นะครับ ในหัวข่าวนี้เขาเขียน แต่เป้ก็เป็นเหรียญที่มีวาฬซื้อแหละ และวาฬซื้อนะครับ คือทำกำไรระยะสั้นด้วย ไม่เหมือนกับชิบะนะ คือเก็บไว้ยาวนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าถ้าบิตคอยน์ขึ้น PEPE จะมีโอกาสไหมนะครับ ที่จะขึ้นตาม ผมยังไม่ค่อยเชื่อนะครับ ว่า PEPE จะเป็นเหมือนเหรียญมีมธรรมดาคือเข้า Binance แล้วหายไป มันต้องมีสักเหรียญหนึ่งนะครับ กลางปีปลายปี กลางปีก็แบบเดียวกับตอน สองพันยี่สิบเอ็ด คือกลางปี Dogecoin ปลายปีชิบะ ครั้งนี้จะตกอยู่กลางปี PEPE หรือปลายปี FLOKI หรือกลางปี FLOKI ปลายปี PEPE นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะ ว่าเหรียญไหนจะถูกหวยก่อน อ่ะละเรามาข่าวต่อไปนะครับ อันนี้เกี่ยวกับ อ่า Pancake Swap นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Pancake อ่า วี สาม นะครับ เพราะ Pancake เนี่ยมันมีหลาย V เนาะนะครับ เราก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ ก็เป็นข่าวของ PEPE นั่นแหละ เกี่ยวกับ Pancake Swap นะครับ ฉะนั้น pool สภาพคล่องตอนนี้ของ PEPE ต่อ USDT บน บี เอส ซี มีการเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ได้ทำข่าวไปเมื่อวานแล้วว่า Binance เนี่ยเป็นตัวผลักดันหลักแหละ ตัว PEPE นะครับ แปลว่าเขาต้องได้ผลประโยชน์อะไรจาก PEPE เหมือนกัน เพราะว่ากระดานในอเมริกา list PEPE ตลอดเลยนะ ผมคิดว่ากระดานในอเมริกาหลักๆที่อยู่ใน tier หนึ่งถึง tier หกคือ หกสิบ อันดับแรกเนี่ย อ่า ต้นเดือนนี้น่าจะมีการ list หมดนะครับ รวมถึงอนาคตก็จะมีทาง Coinbase ด้วย คือ PEPE มีการ list ตลอดเลย ก็เลยทำให้ PEPE ราคาไม่ร่วงด้วยนะ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ถึงพูดถึง PEPE นะครับ เขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม กลุ่มสภาพคล่องเหรียญ PEPE และ USDT นะครับ ซึ่งเป็น stablecoin ที่ตรึงค่าดอลลาร์ใหญ่ที่สุดมีบริการแล้วนะครับ บน Pancake Swap นะครับ อันนี้ก็มาจาก Twitter Pancake Swap อี วี สาม นะครับ ตัวนี้นะ ก็ใช้ชื่อว่า Pancake Swap นะครับ หรือ ดี ทรี เอ็กซ์ นะครับ อะไรอย่างเงี้ย วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภานะครับ เขาก็ให้เห็นสภาพคล่องบน PEPE คือว่าเขาเขาโปร PEPE เต็มที่เลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า PEPE จะมีอะไรหรือเปล่า ผมก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นการกาวโดยทั่วไป อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นข่าวของ Bitfinex นะครับ ก็เปิดให้บริการของเหรียญ PEPE เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้น อ่า คุณแฮร์รี่ชัยนะครับ ก็เป็นหัวหน้าของหรือ ซี อี โอ ของ Bitfinex นะครับ เขาก็มีการเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาเวลาประมาณ สิบ โมงของบ้านเขานะครับ และการซื้อขายก็จะเริ่มอีก สอง วันนะครับ ก็คือวันพฤหัสของบ้านเรานะครับ โดยประมาณนะ ตัวของ PEPE นะครับ ก็ทำให้เห็นตรงนี้นะครับ อ่ะนะครับ มาข่าวสุดท้ายนะ ผมขอขอไม่รายงานเป็นตัวเลขนะครับ อย่างละเอียดนะครับ แต่ว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับการเผาของชิบะ นะครับ ในนี้เขาบอกว่าการเผาชิบะมันเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ตลาดเนี่ยมันเริ่มฟื้นตัวบ้าง นะครับ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ แปดพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อเปรียบเทียบกับวันก่อนนะครับ กระบวนการเผาไหม้สมบูรณ์ก็ผ่านการโอน สอง ครั้ง การเผาโทเค็นของชิปนะครับ ประมาณ สามสิบเก้า ล้านชิปนะครับ และประมาณ สิบ ล้านชิปนะ โดยประมาณนะครับ ฉะนั้น เราก็เห็นแล้วว่าการเติบโตเพิ่มขึ้นถึงประมาณ หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โทเค็นมีการเผาเพิ่มขึ้นแหละ เพราะว่า ชิบะเรียม layer ที่สองเสร็จแล้วนะครับ บางส่วนก็จะช่วยในเรื่องของการเผาของตัวของชิบะ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่ม PEPE และชิบะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า PEPE และ FLOKI ชิบะจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี เหรียญ บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ รับก่อนรวยก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเหรียญต้นน้ำ ยังไม่มีข้อมูล ไม่มีเรื่องของรายละเอียดใน Coin Market Cap กับ Coin Gecko เท่าไหร่เลยนะครับ แต่ทาง Bitget เขาจะมีการเปิดตัวบน Launchpad นะครับ ก็จะเป็นพูลรับรางวัลนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าระบบ ตรง Launchpad ได้ของกระดาน Bitget นะครับ เดี๋ยวผมจะ มีลิงก์เอาไว้นะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มในกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP ละกันนะครับ ฉะนั้นปริมาณของ บี จี บี นะครับ พูลเนี่ยก็ต้องประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ ก็เขาจะแจกกันนะ สำหรับใครที่ ทำตามเงื่อนไขแล้วนะครับ ต้องมี บี จี บี อ่ะตามที่เขากำหนดนะครับ ฉะนั้นรางวัลเนี่ยประมาณ หนึ่ง หมื่นแปดพัน คนนะครับ ที่นั่งนะ นะครับ โดย อ่า หนึ่งรางวัลนะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น Sunshine Pool เนาะ ปริมาณ Sunshine Pool ก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็สามารถสมัคร ตัวของลิงก์นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะให้ลิงก์เอาไว้ในการสมัครเนาะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีกระดาน Bitget คุณก็สามารถที่จะสมัครนะครับ เพื่อรับรางวัลตรงนี้ได้ นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เหรียญต้นน้ำใหม่ๆมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ย เหรียญต้นน้ำใหม่ๆมันไม่มี มันไม่มีข้อมูลนะครับ เราก็ไม่มี อ่าให้ซื้อขายไม่มีแท็กนะครับ ฉะนั้นพวกกลุ่มของกระดานต่างๆเนี่ยเขาก็จัดการที่จะ แจกเหรียญพวกนี้นะครับ น่าจะเป็น AirDrop ที่เขาได้มานะครับ